ວ່າຊິອອກໄປຫາຢູ່ຫາກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນກໍລັດທາງອີກລະ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງ FC ທຸກໆຄົນນະ. ແລະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວເກດບ້ານນາຕາມທີ່ເຄີຍພີ່ນ້ອງ. ວັນນີ້ກໍເປັນອີກມື້ໜຶ່ງນະ ທີ່ຂ້ອຍຢູ່ໃນປ່າກັບທີມງານ. ກະແລງໆໃນມື້ນີ້ກໍຄືເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ອອກຫາຢູ່ຫາກິນຄືເກົ່າ. ຈະມາໄດ້ບໍ່ ຖ້າເບິ່ງນຳດຽວພີ່ນ້ອງ ຕອນຕໍ່ໄປນະ. ເມື່ອກີ້ນີ້ກໍຝົນຕົກເທລົງມາອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະເທລົງມາປະມານ 10 ນາທີ ຫຼືວ່າ 20 ນາທີໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົກບໍ່ໄດ້ແຮງປານໃດນະ. ກະຕອນນີ້ກະເພິ່ນເອີ້ນແລ້ວ ເຮົາກະລຸຍແລ້ວເດ້ ເອີ້ນແລ້ວກະໄດ້ ເຮົາເພາະວ່າເຮົາລໍຖ້າເພິ່ນເອີ້ນຢູ່. ໄປພີ່ນ້ອງ. ໄປລຸ້ນຕິດຕາມນຳຊົມນຳກັນ ຕອນແລງຂອງເຮົາມື້ນີ້ມັນຊິແມ່ນຫຍັງ ຫຼືວ່າເຮົາຈະໄດ້ຫຍັງກ່ອນໝູ່ພີ່ນ້ອງ ຈະໄດ້ນົກບໍ່ ຫຼືວ່າກະຮອກ ຫຼືວ່າເຮົາຈະພໍ້ໝູປ່າອີກບໍ່ ກະຖ້າລຸ້ນນຳດຽວຕອນຕໍ່ໄປນະ. ພີ່ນ້ອງ ວ່າແຕ່ເຮົາລົງມາໜ້ອຍດຽວກະພົບລົດ ອັນກະແຕນະ ກະຟາດຕົກລົງນະ ຢູ່ເທິງໄມ້ພຸ້ນຢູ່ຄືນີ້. ດຽວເຮົາຊິເຮົາໄປຫາເບິ່ງກ່ອນ ວ່າມັນຈະຖືກບໍ່ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າເຮົາເຫັນຈະຕົກລະ ຖ້າມັນຕົກມາແລ່ນໄປເລີຍນະ ເຮົາຈະໄປຫາມັນກ່ອນ. ຕົກໄປເລີຍວະ ບໍ່ເຫັນເລີຍ.
ເຫັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກະແຕນີ້ ກະແຕບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ນະ ແຕ່ນ້ອຍ ແຕ່ຫ້າມ ດຽວນ້ອຍນະ. ຈະສຳລັບຕົວນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ຄືຕົວແລກຂອງເຮົາ ແມ່ນຕົວແລກ ອັນກະແຕລະ ຕົວແລກກໍໄດ້. ສຽງນົກສຽງແມງກໍຮ້ອງແຊວ ຝົນຫາກະຕົກເດ້ ຝົນຕົກຫາກະຢ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ຕົວໜຶ່ງແລ້ວ ເຮົາກໍຈະເລາະໄປຕໍ່ ພຸ້ນລະ ໄປນີ້ກໍໄດ້. ອອກມາທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ອອກມາທາງກໍລຸຍຕໍ່ອີກ. ທາງຊັ້ນນີ້ເປັນຫ້ອມຊັນຂຶ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເທິງພຸ້ນ. ເປັນຈັ່ງໃດກໍຖ້າເບິ່ງ ຖ້າລຸ້ນນຳກັນດີ ວ່າເຮົາຈະພໍ້ບໍ່ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າເຮົາຈະໄດ້ເພິ່ນແນ່ນະ ຕອນຕໍ່ໄປນີ້. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຄ່ອຍໄປຫາລະແລງກະອອກມາແຕ່ດົງແຕ່ປ່ານະ ກະໄດ້ກະແຕຕົວໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກະເຮົາຈະໄດ້ມາບ່ອນ ເພາະວ່ານີ້ກະຄ່ຳມາໄດ້ ນີ້ອອກມາແຕ່ດົງລະ ເມື່ອຍແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫານ້ຳພັກຜ່ອນທາດິນກ່ອນຈັກໜ່ອຍ. ນ້ຳຫ້ວຍໄຫຼແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກແຮງ. ອອກມາຮອດດ່ານນີ້ຂ້ອຍກະ พี่น้องมาฮอดบ้องก็มืดพอดีได้ ทีมงานนั่นก็ยังเพียงมาต้นกับบ่ทอง โอ้เพชรเพิ่นมาแล้วมาทางเลิศนี่
ฮะ มาปุ๊บทำกระปุกน้อย
นอนอยู่พุ่นบ่
นอนอยู่พุ่น มาโทษทีบนะว่าแท้ก็ มาด่านชาติแกงเคยบ้าเลาะไปเลยนะ
มา เออมาอยู่บ่
โอ้หมานอยู่ได้มื้อนี้นะ ได้นกเป้านกไปเลยนี่แหละได้4-5โต
โอ้ คืนเฮาได้จ้ะ
เด้อเจ้า
ไอ้กระแตตัวนึง
โอ้
มาแต่ละแดงกับทีมงานก็มาครบทุกคนละทุกคนเลย พี่น้องเอ้ย
โอ้มีดนี่เฮ็ดอันนี้ตินี่
ของที่เฮาได้ด้านแรกมื้อนี้ก็ แต่ตัวนึงเคาะตัวนึงเคาะนั้นบ่ต้นบันได
ครูเขาจะไปทาง
คนหมานได้ตลอด
ข้าวก็ยังสุกได้กำลังนึ่งอยู่ นั่นก็คือชิ้น แห้งเฮา ได้มาการมาเมื่อคืนนี้ครับต้นมันไปการ ได้ อ่ะรอทาเฮาเข้าชุกแล้วพี่น้องเอ้ยจะหาอยู่กินก็ได้
ครูไปก้านนี่ไปเงิน
โยน
เอาล้างเลย ฮะพี่น้องให้กินหาให้กินกินแรกก่อนจีก็ห้องอีละ ข้าวกับเอาสวนมันเท่าแล้วได้ โกโก้โก้
เมื่อเช้าน่ะนกเผื่อมักนกเฮ้ย นกสไลด์มวนนกสไลด์นะ คนหมูเนี่ย เอาไปหันไว้นก นกกระโตงโคกก็เห็นลายนะมีอะไร
นั้น
เต็งคือพี่พอไปใส่เฮ้ย
โอ้ตัวมีเฮา
บ่เต็งเอามาใบน้ำเอ้ย น้อม
เคี้ยวเวอร์นกเฮ้ย นั่นแล้วนี่แหละ ประมาณมื้อนี้กับมื้อนะคือแล้วเนาะเฮ้ย
คือละ
ห้อยมันก็เห็นดูเฮาดูเฮาละ
มันกินมากบกติงเฮามันไม่เคยแลใช่ติงเฮาชื่อมันนะ
กูเจอแล้วตลอด
ไม่เคยแลจริงนะ
กูแล้วพอดูเอ้ยไป ตามประจัดนั่นแหละเนี่ยเพะเพะ กกอันนั้นนั่น
คือเสร็จนี้เดียว
เห็นแล้วก็มันแล่ลงมันก็ต้องต่อไปแต่เนาะ
กินขาวกับเธอ ที่ไปหา
หายเลยนะ
นะ
มาให้น้อง บูนมันได้ไหมนะติว
นี่
อ้าวพี่น้อง ข้อกาจีแล้วที่เรียบร้อยนะนี่จะไปหาผักก็อยู่กินละ ของพร้อมมันก็ปิ้งนะตัวนะ หลังจากคอยจีเดียวแล้วก็ให้บ่าวสอนเพิ่นนะมาพัก
เดี๋ยวเราโคบมา
โคพี่น้องเอ้ย
โคบ่เฮ้ย
พวกเอา นะให้เพิ่นพักเดี๋ยวค่อยไปหาต้มผักก่อน
พักแกมกับพักนั่นคือเก้า
นี่นะผักกับพี่น้อง ล้างแล้วเป็นที่เรียบร้อยได้
มาสอนก็เป็นพ่อโคนี่ทุกคนเลย กินเลย เป็นพ่อโคมั้ง เหาะโตได้ละ
โลจักหน่อยนะพี่น้องเอ้ยขันต้มเปื่อยนั่น เสียรสชาติ โลเอาคะแนน
ตุ้มลูกชื่อคือ
ผักเฮาก็โลแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย สำนี้นะพอดีเรากินกับอัน โคกเหาะว่าคำสอนเพิ่น
ผู้โตต้นเข้าไปแล้วเนาะ
อ้าวพี่น้องโคกเหาะบ่าวคำสอนมันก็ สุกก็ได้ นี่มันนี่ก็เฮาก็จะได้หาข้าวกินน้ำละ
ปดุกอ่างนะไหลเกิดดุกโอ
อันนี้นี่กระแตพี่น้องกระแตค่อยได้นำมาทองปิ้งไว้
้ ทำเนอ โอ้ยยังงูฮั่น
อยู่บ้าน
ฮะปรุงแกงหาข้าวก่อนสุกละ
บ้านนู้นเลย บ้านคนนี่
บ้านที่ติวอันนี้
ยามแล้ง อยู่โดนพิเทศบนนี้คิด หอมหมูข่าเธอ
โอ้หอมไหมเนาะ
โอ้กับสีขาวไงแม่นนะ
อ่ะพี่น้องเมนูอาหารกันแล้วเรียบร้อยได้ มีปีกปลูกนำ โลพักแล้วก็โคกะเหาะ เอามากินข้าวแรงน้ำเดียว โอ้โคเหาะกะหอมหัวข้าเลยได้
อืม คักเลย มีบ่ต้นนี่เหี่ยวเลยนะ กับเต็ง ผู้อื่นยังมีไปเห็นเหี่ยวแลนนะ ตั้งแต่ไปถ่ายคลิปยามเหี่ยวแลนตัวนะ สุดเด็ดดงใหญ่นึง
การเกิด
กินกันดู
ว่างแค่นี้
ว่างกันได้
ทีนี้ยังท้องมันนี่นะ
ทางทุ่งน้อย
มันขึ้นกุ้งมันไม่เข่งมันหรอก
ไม่ได้
มันเดินเขาโดนนี่เลย
แล้วยัง
นี่หรอ
นี่พอยังว่า พอเล่นได้มันก็เข่งใหญ่
บนโดนเนี่ย
แถวโดนนี่แถว เตือนโดนน้อยเลยมันไปแถวนี้
ข้าวพอถึงมาพอถึงบอก
นั่นก็มันเข่งเอาหัวเกต เบิกกันกับอะไรนะ
นั่นจ้ะ
แร่ลายอยู่เพื่อโดน พอถึงเพื่อโดนน้อย
อ่ะพออิ่ม เอาพี่น้องคอยกาข้าวกินน้ำยาแล้วนะ วันนี้กาจะได้หาพักผ่อนกันพี่น้อง กาจะรักกินกาจะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เลยกาขอขอบคุณขอบใจพี่น้องในไลน์ FC ทุกคนนะทุกๆท่านที่เกติดตามรับชมคลิปหน้าพี่น้องหรือว่าโอกาสหน้า ถึงพบกันใหม่พี่น้อง